เอานับหนึ่งถึงสามแล้วพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอ้โหพี่น้องครับหลวงปู่เดินยิ้มขึ้นเวทีเลยครับ
ยอด เอาเป่านกหวีดสาธุให้หลวงปู่หน่อยนิมนต์พระคุณเจ้าด้วยครับ นี่ เริ่มใกล้ชิดหลวงปู่มากขึ้นเพราะเริ่มท่องกันคล่องแล้วยกเว้นพวกเรา โอเคครับนิมนต์ครับ
ใช่ ใช่ พ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชน ดวงใจทุกดวง หัวใจของพวกเราทุกคน ที่มารวมกันอยู่บนถนนสายแจ้งวัฒนะแห่งนี้ จะขอตั้งปณิธานร่วมกัน ในอันที่จะขอถวายความจงรักภักดี ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ราช ขัตติยะ ภูวนัย หลุดลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเลิศฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย หลุดล่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเลิศฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดีมหาราชินี ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ปุริมันจติสังราชาตตระโททัพพสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสสิโสพุทธาปิตัสสะ ปะโวอินทมานามหปราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาทังสุ ปุริมันจติสังทตระโททักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิโรปโค กุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัพพันลมานาทังสุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเทจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวันตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชราตระวิสเม ยะคคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตัง ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตัง ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตัง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ จรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธา เทวมนุษย์ พุทโธ ภะคะวะ ติ องค์ใด พระสัมพุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันปวน สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาระโอ กกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสัน ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเด่นจะพิทาจัก สุจรัต วิมล ใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ ยา สนานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โลกให้พึงพิง มา ลา บำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนมน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนานนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตา วินยูหิติธัมมังคือคุณากร ชัชวาน แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดานสว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแต่พึงยนต์ และก้าวกับทางนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโบราณ พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไร นามกันนานทางไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ล่วงรู้กอง ยังโรคอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นกธรรมจำน ง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต วกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต วกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลัง เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทา อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขต โรกัสสติทรงได้ สาวกพระศาสดา แด่องค์สมเด็จพระกวัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เดินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีรำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอำไพ สารแด่โลกาย และเกิดวิบูลย์พูนพ้น สมยาโอรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนำเรือรา ข้าขอนบหมู่พระสลา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุ ค่า ภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิราศัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ อืม มา เจริญสติกันหน่อย วันนี้เอาอย่างเป็นทางการหน่อย นั่งให้เป็นเรื่องเป็นราว นิดนึง ทำ หยิบแล้ววางเราเราหยิบมาทั้งวันแล้วบอกเหมือนเมื่อทุกครั้ง ทุกวันทั้งวันเราหยิบมาตลอด หยิบแล้วเราก็ไม่เคยได้วาง เดี๋ยวนี้เราจะหยิบ รู้จักที่จะวาง หยิบแล้วก็วาง วางแล้วมันจะทำให้เกิดความว่าง ใจว่างสมองว่างจิตว่างกายว่างอารมณ์ว่างทุกอย่างในตัวเราว่างเนี่ยมันจะมีที่ว่างๆให้ใส่สิ่งที่เป็นสาระและคุณประโยชน์มาก ในมุมกลับกันถ้าเราใจไม่ว่างอารมณ์ไม่ว่างหัวไม่ว่างสมองไม่ว่างจิตไม่ว่างกายไม่ว่างเนี่ยอะไรมันก็ใส่ไม่เข้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องงามเรื่องเลวเรื่องสาระหรือเรื่องไร้สาระ เราก็จะกลายเป็นคนที่หมดสมรรถนะ มีชีวิตอยู่เหมือนกับคนที่ไม่มีประโยชน์อะไร การที่หลวงปู่สามารถทำคุณประโยชน์ได้หลากหลายในหนึ่งวันก็เพราะว่าหลวงปู่หยิบแล้วรู้จักวาง เมื่อใจมันว่างมันก็สามารถจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำสารพัดทำในเวลาและวันเดียวกันได้ อันนี้คือเสน่ห์คือคุณลักษณะ คือความยิ่งใหญ่และความวิเศษของจิตว่างหยิบแล้ววางวางแล้วว่างมันจะทำให้ดับแล้วเย็นมาถึงขั้นดับและเย็น พัฒนาจิตของเวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยมันมีเป็นขั้นขั้น ขั้นแรกก็สอนและฝึกให้รู้จักหยิบ เราจะเลือกหยิบเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระเท่านั้น อะไรที่ไม่มีสาระเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนยุ่งวุ่นวายสับสนว้าวุ่นร้อนรุ่มกลัดกลุ้มเศร้าหมองขุ่นมัว เปรียบเหมือนดังขี้ เปรียบเหมือนดังอุจจาระปัสสาวะเขละคือน้ำลาย ขยะมูลฝอยสิ่งเน่าเหม็นหยิบไปก็เปื้อนมือ ดังนั้นต้องรู้จักหยิบอะไรที่เห็นว่าเป็นสาระเป็นประโยชน์ก็จึงจะหยิบ มันพัฒนาตั้งแต่เริ่มรู้จักหยิบ พอหยิบแล้วก็ต้องพัฒนาต่อว่ารู้จักที่จะวาง เมื่อมีสาระได้สาระเกิดสาระ เป็นสาระก็วางให้เป็นเหมือนบทสโลกที่หลวงปู่เขียนสอนลูกหลานเอาไว้สมัยอยู่ในถ้ำสิงโตทองถ้ำรังเสือราชบุรีว่าลูกรักจงรู้จักใช้สมมุติ รู้จักสมมุติใช้สมมุติ ให้ประโยชน์กับสมมุติได้ประโยชน์จากสมมุติท้ายที่สุดอย่ายึดติดในสิ่งที่เป็นสมมุติ ถ้าเราเข้าใจความหมายนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าสรรพสิ่งในโลกเนี่ยมันเป็นสมมุติทั้งนั้นเลย วันนี้เนี่ยหลวงปู่มาสมมุติเป็นแม่ทัพธรรม นำพาเอาขบวนมวลมหาประชาชนนักรบกล้าของพระราชาผู้มีหัวใจสีขาว ออกมาเคลื่อนไหวต่อสู้กับอธรรม ความทุจริต ทรราชความใจดำใช้ความใจดีชนะ ความคดโกงใช้ความซื่อตรงชนะ ความไม่มีเมตตาก็ใช้ความเมตตาชนะ เนี่ยความไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ก็สำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ทำหน้าที่อย่างถูกต้องชนะอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นวันนี้เราอยู่ในขั้นที่สองเลยหยิบแล้ววางอยู่ในขั้นคำว่าวาง ทีนี้เราจะพัฒนาไปถึงคำว่าว่างวางแล้วต้องว่างวิธีก็คือ ทุกอย่างในกายเราว่างหมดเลย ว่างหมดสมองว่างอารมณ์ว่างจิตว่างใจว่างกายว่างมือว่างแขนว่างตาว่างตัวว่างหูว่าง ว่างจนไม่มีอะไรเป็นที่กำหนด แม้ลมหายใจก็ไม่ใส่ใจเพราะถ้าใส่ใจก็จะไม่ว่างปล่อยให้ลมมันเป็นไปโดยธรรมชาติ ปล่อยให้ลมมันเดินโดยธรรมชาติถ้าไปยุ่งกับลมอ้าวแสดงว่าไม่ว่างแล้วมีงานทำแล้วมีงานให้หยิบแล้ว งั้นอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งแม้ลมหายใจอย่าไปยุ่งแม้คำภาวนาท่องบทใดๆ เอาอย่างนี้นะฝึกอย่างนี้ทำเช่นนี้ลองดู อย่าเผลอออกไปนอกกายทำให้กายกับใจรวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อใดที่เราหลุดออกไปนอกกายก็แสดงว่าเราเริ่มไม่ว่างแล้วมีงานทำแล้ว เมื่ออยู่ในกาย ถ้าฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญง่วงเหงาหานอนก็แสดงว่ามีงานทำแล้ว ใจที่ไม่มีงานคือใจว่างๆเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วลองให้มันพักดูบ้าง พักกายก็คือการนอนหลับแต่พักใจก็คือว่างสนิท พักกายก็ได้แค่กำลังกาย แล้วต้องพักทุกวัน แต่ถ้าพักใจเนี่ยท่านว่าเอาไว้ว่า แค่ชั่วระยะเวลาช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นหรือฟ้าแลบ มีอานิสงส์เกินเจ็ดวัน ยิ่งใหญ่มหาศาล ใต้ดินบนฟ้าหน้าหลังซ้ายขวาจะมีเทวดาคุ้มครองรักษา คนที่พักใจได้เนี่ยจะมีกลิ่นกายสะอาด เพราะใจสะอาดกายก็สะ